มเารเี่ไหมวนี่กเยอาเมืั่นะะช่ตัวไนอะมสมได้เลยทุกคนวันนี้รู้ไมแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจเนาะจะคิดถึงคนเมื่อกี้ลูกค้าคนเมื่อกี้ อยู่ดีๆก็แบบคิดถึงท่อขึ้นมาดีๆแบบว่าโอ๊พอวันนี้เขามาหาแบบคนลุกเลยอะ่ะแล้วเวลาเราคิดถึงไครแล้วเขามาหาเราอะไรเงี้ยเหมือนกับกิจเราส่งหากันหรือเปล่า <c oughs> คงจะสุดท้ายแล้วละทุกคนตอนแรกว่โอ๊ยนาทีสุดท้ายเกือบทอาดไม่ทันของทุกอย่างหมดสลัดก็หมดข้าวก็หมดตรงนู้นหมดตั้งแต่ตอนไหนมุโนบายสองใบสองใบ

Dank je wel, mevrouw. Heel erg daar? Er nog op je. Oh ja, oké. Ik dacht dat je problemen had. Nee, nee,

you know how it works, don't be, can't tell me the

Yeah. Okay. yeah? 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 So, the We come see, can see a minute. minutes. Oh, yeah, the convent. Yeah, the Yeah. Thank for <laughs> Gracias. Sí. Sí. Okay. am i okay. Sånn. Ha det. Heia. Har du kylling? Har du kylling ja. Skal vi se, vent litt yeah. To. Går det bra? Ja. Og så Er det bare til deg? Ja. Yeah. Yeah. To går bra, og kanskje med Også litt, ja kanskje Med, med Kanskje to sånne, da. Ja. Yeah. <laughs>

อดีวนี้กมนี้ยดีเลยะเือมช่ะคทุกคนวันนี้ลูไมแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเอ่อไม่ได้ตั้งใจเนาะก็คิดถึงคนเมื่อกี้ลูกค้าคนเมื่อกี้ก็ อยู่ดีๆก็แบบคิดถึงชอบขึ้นมาดีๆแบบว่าโอ๊ยพอวันนี้เขามาหาแบบขนลุกเลยอะ่ะแบบโอ้โหเป็นไปนได้เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราคิดถึงใครแล้วเขามาหาเราอะไรเงี้ยเหมือนกับกิจเราส่งหากันหรือเปล่าก็เลยบอดเขาไปเมื่อกี้คงจะสุดท้ายแล้วแหะทุกคนตอนแรกบ่าโอ้ยนาทีสุดท้ายเกือบทอดไม่ทันของทุกอย่างหมดสลัดก็หมด ้าวก็หมดตรงนู้หมดตั้งแต่ตอนไหนมนบายสองบายสองบายสามอันนี้หมดแล้วอะเกลี้ยงเลยเคนะคะทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นยอดข่ายกันนะคะทุกคนวันนี้ขออนุญาตมาปิดคลิปในรถนะคะทุกคนเพิ่งเก็บของเสร็จกําลังจะกลับบ้านพอดีพี่แฟงเอารถมาเปลี่ยนนะคะทุกคนก็เลยเออเดี๋ยวมาอัดคลิปในรถกันละกันพี่แฟงเอารถมาเปลี่ยนคือพี่แฟงจะเอารถของเจ้าที่ทํางานไป ไปรีฟินไปหาคุณลุงนะคะเขาจะไปค้างที่บ้านคุณลุงเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะขับรถสกูตเตอร์ขึ้นเขาส่วนจอยกับน้องโซเฟียจะอยู่บ้านนะคะเพราะว่าน้องโซเฟียก็ยังป่วยโควิดเดี๋ยวไม่ค่อยหายดีเท่าไหรน่นะก็เขาก็อยากจะอยู่บ้านส่วนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนจอยก็เลยต้องอยู่บ้านกับลูกนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คอยดูกันว่าเราสองคนแม่ลูกจะทําคลิปอะไรให้ทุกคนได้ดูนะคะวันนี้จะบอกว่ายอดปังมากๆ ออยอดขายคือแบบว่าขายดีจนนาทีสุดท้ายเลยค่ะวันนี้ไก่ทอดขายหมดเกลี้ยงเลยร้อยกว่าชิ้นคือแบบอุ๊ยเฉพาะไก่ทอดอะขายได้เป็นแบบว่าครึ่งหมื่นเลยค่ะทุกคนเฉพาะไก่เนาะ mm. ปอเปี๊ยะวันนี้ที่บอกว่าทําปอเปี๊ยะหมูนะคะก็ขายดีอยู่นะคะทุกคน ก็บอกลูกค้าอยู่ว่าเออวันนี้ฉันเปลี่ยนรสชาตินะเป็นเอ,อ่อรสชาติอาจจะไม่แบบเหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันเปลี่ยนเนื้อเพราะว่าฉันเอาเนื้อหมูมาทำอะไรอย่างเงี้ยลองกินดูถ้าเกิดไม่ถูกใจยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาบอกแม่ค้าด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าปรับเปลี่ยนเอ,อ่อรสชาติกันไปให้ลูกค้าถูกใจที่สุดนะคะทุกคนวันนี้ยอดวันนี้ก็คือเอ,อ่อ ดีกว่าเมาื่อวานเมื่อวานเป็นยอดเงินไทยก็ประมาณสี่หมื่นวันนี้ได้ห้าหมื่นกว่าเลยนะคะทุกคนก็ดีกว่าเมื่อวานเป็นหมื่นเลยทุกคนแบบว่าโอ้ยอากาศก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ยอดขายก็ยังดีเหมือนเดิมขอให้ดีขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าอากาศก็จะดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ให้ข้อคิดข้อแนะนำอะไรต่างๆจอยก็ มาบอกมาเล่าทุกๆคลิปว่าเออจอยได้ยอดเท่าไหร่นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้มาแอบอ้างแค่แบบว่าอยากให้ทุกคนลุ้นอยากให้แฟนคลับได้ลุ้นไปกับจอยนอะกคนไหนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยผ่านไปนะคะทุกคนคนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปแบบว่าดราม่าอะไรกันนาะกก็จอยก็บอกให้คนที่เขาแบบอยากฟังเล่าให้ฟังจะได้แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจว่าเออ เราทําคนเดียวก็ได้เนาะเราก็แบบว่ามีธุรกิจเล็กๆจริงๆแล้วอะ่ะถ้าจะนับว่าเป็นกําไรไหมมันก็ไม่ได้เป็นกําไรเยอะแยะอะไรมากมายหรอกทุกคนแค่เราขายแล้วก็เรามีเงินเดือนทุกเดือนกินแล้วกออ็ธุรกิจของเราเล็กๆมันก้าวต่อไปได้ในทุกๆเดือนในทุกๆวันอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราขายไม่ได้กำไรก็น้อยถ้าเกิดเราขายได้กำไรก็ได้นิดหน่อย ปนกันไปทุกเดือนทุกเดือนทุกอาทิตย์ทุกวันทุกวันมันก็ได้เยอะไปเรื่อยๆค่ะทุกคนถ้าคนเราไม่ไม่ยืนอยู่กับที่เราขยันเราก็มีเงินใช้มีแบบว่าอ,อ,อยากจะซื้ออะไรก็ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเพราะตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเข้าหน้าร้อนก็เราก็ช่วงหน้าร้อนจะพยายามจะทําแบบว่าเยอะ ทางานเยอะๆอะไรเงี้ยช่วงหน้าร้อนเพราะว่าช่วงหน้าหนาวยอดขายใจก็ไม่ค่อยได้เนาะทุกคนก็จะเก็บเอาเนี่ยระคารายได้ช่วงหน้าร้อนนี่แหละเอาไว้กินตอนเราจะได้แบบเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนช่วงหน้าร้อนตลอดปีด้วยนะคะทุกคนก็ขอบคุณที่เอ่อให้กําลังใจแล้วก็วันนี้ใจก็ต้องขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนไปหาน้องโซเฟียก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ดูค่ะทุกคนมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนถึงบ้านก็ยังไม่ได้แบบว่าน,นั่งพักผ่อนนะก็ต้องมาล้างดูดิเนี่ยของล้างเต็มไปหมดเลยเนี่ยดูเลิกงานแล้วไม่ใช่ว่าแบบจะจบงานนะคะมาถึงบ้านก็แบบนี้ค่ะทุกวันทุกวันวันเนี้ยพอดีผู้ช่วยไม่อยู่พี่แฟงไปหาคุณลุง ก็ต้องมาแบบยืนล้างเองเนาะทุกคนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์กับวันอาทิตย์หยุดก็จะได้พักผ่อนกันที่นะทุกคนก็เดี๋ยวจะแบบล้างทำความสะอาดพวกนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องสเฟียไปซื้อขนมเนาะขอบคุณนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้ทุกคนเบื่อจะเสร็จโอ้นี่เลยค่ะคือกอง เนี่ยตอนขายของไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะมันเหนื่อยตอนที่แบบว่ามาเก็บล้างคนไปคนกลับอยู่อย่างเงี้ยคะ่ะทุกคนมันก็จะประมาณนี้แหละเนาะใครใจไม่รักอะใจไม่สู้จริงอะ่ะทำไม่ได้นะงานแบบเนี้ยบอกตรงงานหนักอยู่เหมือนกันนะคะความรับผิดชอบเราเยอะเนาะเพราะว่าถึงเราจะขายเสร็จ ว่าจะกลับบ้านมาก็แบบว่าจะได้นั่งพักผ่อนมันก็ไม่ใช่นะคะมันต้องมาแบบว่าล้างพรุ่งนี้ก็ต้องแบบเตรียมของนู่นนี่นั่นทุกอย่างแบบคนเดียวเนาะเนี่ยพี่แฟงไม่อยู่ด้วยถ้าพี่แฟงอยู่ก็เขาแกก็จะช่วยล้างช่วยอะไรเป็นบางครั้งแต่ว่าถ้าเกิดจจไม่เหนื่อยจะก็มาล้างเองเพราะว่าผู้ชายอ,ะอะ่ะนาะทุกคนล้างก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ก็ดีที่เขาช่วยนาะทุกคนก็ เนี่ยเป็นประมาณนี้ละค่ะทุกๆวันเนาะสู้ๆกันไปค่ะทำไงได้เราตัดสินใจมาทำงานตรงนี้แล้วเนาะทำเพื่องานเพื่อเงินของเราสู้ๆค่ะไฟมันชีวิต